อันนี้เอามาได้ใส่กับตอนนั้น
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวรถซ้างเฒ่านะครับ ดูครับเจ้าของรถครับ นี่ครับ เรามาดูนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย นี้เป็นโลแต่สมัยไหนก็ไม่รู้นะครับ เนี่ย สมัยไม่เคยดุงจากเทียนะครับ ดูครับ อันนี้ท่ออะไรก็ไม่รู้นะดูชี่หนิมขึ้นเบิดแล้วเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวดูด้านนี้บ้างนะครับ
เกียร์เข้าไปอีกเกียร์เข้าไปข้างในอีก
มีรอยอะไรเนี่ย รอย กี่หมาเนี่ยไม่รู้นะครับ ดู งัวแดงครับมาดูครับ
เอออันนี้ไงผู้อะไรเจ็บ
นี่ครับ ใครติดต่อเอาได้นะครับกระทิงแดงเนี่ยใครสนใจนะครับ
อยู่กับไปข้างในอีก
ฝากแค่นี้นะครับไปแล้วครับ